วันนี้ขอเสนอคำว่า travelingnurse นะคะ นั่นก็คือแปลว่าอะไรคะพยาบาลที่แบบเดินทางท่องเที่ยว <laughs> ไปทั่วจริงๆแล้วมันก็คือ sykepleiervikar นั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้มันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะ ก็เอามองถึงข้อดีก่อนละกัน มันจะมีคนที่ทำงานเขาเรียกใน vikarbyrå ก็คือเป็นเหมือนพวกบริษัทที่เขาจัดหาคนนะคะ จัดหาคนที่เป็นพยาบาลหรือว่าในอาชีพไหนก็ได้ที่เวลาที่เขาขาดคนเนี่ยแล้วเขาก็ จ้างคนเหล่านี้ไปนะคะ สมมติถ้าเกิดว่าตัวเองเนี่ยไป ลงทะเบียนไปสมัครไว้ในบริษัทนี้สมมติ Manpower แล้วกันใช่ไหมคะทีนี้ถ้าคนเขาขาดเนี่ยเขาก็เรียกเราใช่ไหมคะเราก็จะเป็น vikar ก็เหมือนเป็นตัวแทนเขาเป็นแบบว่าพอคนขาดเขาก็จะเรียกเราไปใช่ไหมคะทีนี้มันมีข้อดียังไงข้อดีก็คือมัน du kan tjene mye penger นะคะยกตัวอย่างเช่นมันจะมีอยู่คนหนึ่งที่เขาอยู่ที่ TikTok เขาก็ เป็น travelingnurse นะคะก็คือรายได้ของเขาเนี่ยอันนี้พูดถึงต่อสัปดาห์นะคะต่อสัปดาห์ก่อนที่จะหักภาษีนะคะนั่นก็คือเขาเอามาลงว่าได้ประมาณเนี่ย สี่หมื่นห้าพัน โครนนะคะ สี่หมื่นห้าพัน โครน <laughs> ต่อสัปดาห์แต่ว่าเขาต้องเลยคะโอ้เสียงน้ำพุ ดังมากเลยเดี๋ยวให้ดู ตอนนี้ก็เดินมาออกกำลังกายนะคะก็ น้ำตรงนี้มันก็จะไหล ไหลไปทางนู้นออกไปสู่ทะเลนะคะ ทีนี้มาต่อกันนะคะที่ travelingnurse หลายคนอาจจะรู้อยากจะรู้ว่าคืออะไรนะคะซึ่งการที่เราเป็นเป็น vikar หรือว่าเป็นคนที่แบบลงทะเบียนสมัครเข้าไปในบริษัทของที่บริษัทจัดหางานอันนี้หมายถึงใน norway นะคะก็คืออันนี้พูดถึงประเทศ norway เท่านั้นนะคะประเทศอื่นไม่ขอกล่าวถึงนะคะที่เนี่ยเขาก็จะให้เงินเราเนี่ยดีกว่าการที่เราได้เป็น fast ansatt fast ansatt ก็คือเหมือนอะไรเหมือนเป็นพนักงานประจำนะคะอย่างสมมติตัวเองเนี่ยก็เป็น fast ansatt ใช่ไหมคะก็ก็คืออ่ารายได้อาจจะ ไม่เทียบเท่ากับคนที่ทำงานที่ที่ที่ทำกับอ่า vikarbyrå ก็คือเหมือนบริษัทจัดหางานบริษัทจัดหาคน ที่เป็นตัวแทนไม่ใช่ตัวแทน <laughs> ที่ก็คือไปทำงานแทนคนที่เขาขาดแต่ว่าเราจะไปสมัครหรือว่าเขาจะรับเราได้เนี่ยเราก็ต้องมี คุณวุฒินะคะไม่ใช่ว่าอยู่ดีเราจะไปสมัครเลยอย่างสมมติในสาขาสุขภาพ เขาก็ต้อง เราพอเราสมัครไปเขาก็ต้องเรียกเราไปสัมภาษณ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ เพื่อก็เพื่อที่จะให้มัน เอ่อ quality ก็คือคุณภาพเนี่ย มันเทียบเคียงกับคนที่เขาขาดนะอย่างสมมติช่วงหน้าร้อนเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย โรงพยาบาลเนี่ยก็ จ้าง jordmor ที่มาจากประเทศเดนมาร์กที่มาจากประเทศ สวีเดนเนี่ยค่ะมาทำงานเพราะว่าช่วงพักร้อนคนก็จะไปพักร้อนกันเยอะใช่ไหมคะทีนี้คนก็จะขาดทีนี้ตัวเองก็ทำงานทั้งซัมเมอร์แล้วเราก็เห็นว่า โอ้เราก็นั่งคุยกันเรื่องรายได้ <laughs> เสร็จแล้วเขาก็เลยบอกเราว่าเขามาทำงานที่ norway เนี่ยรายได้เนี่ยมันจะดีกว่ามากนะคะอันนี้พูดถึง ในกรณีที่เขาเอ่อเอ่อเป็นอะไรล่ะเป็น vikar เข้ามานะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ ไม่อยากเป็น fast ansatt ก็สามารถทำงานเป็น traveling nurse ก็ได้นะคะ ซึ่งรายได้เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าเนี่ยดีกว่าคนที่เป็นแบบ ทำงานประจำอย่างแน่นอนนะคะ แต่ว่าทีนี้เราก็ต้องดูแลเงินของเราด้วยแหละว่า เราจะเเก็บไว้ในกองทุน เก็บไว้ตอนเกษียณอะไรยังไงบ้าง ได้รายได้เยอะก็จริงแต่ก็ต้องแบบมีการเรียกอะไรล่ะจัดสรรแบ่งเงินใช่ไหมคะ ว่าเราจะเอาเงินส่วนไหนไปทำอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็น traveling nurse เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดมี oppdrag ก็คือเขามีอ่าบอกว่าเฮ้ยวันนี้ไปทำที่นี่ได้ไหมวันนู้นไปทำที่ก็คือมันก็เหมือนกับว่า อาจจะต้องไปแบบเดินทางไปอะไรเงี้ยเพราะมันก็ชื่อ traveling nurse ใช่ไหมคะ ก็คือเดินทางไปทำที่นู่นที่นั่นที่นี่ แต่มันก็มีข้อดีอีก บริษัทเขาก็จะ ออกค่าเดินทางให้เรา เขาจะออกค่าที่พักให้เรา อาจจะมีค่าอาหารให้ด้วย ซึ่งก็คือพูดง่ายๆเรารับเน้นๆอะ อย่างที่บอกไปตอนแรกก็คืออย่าง น้องพยาบาลคนนี้ก็เป็นคน norsk นั่นแหละ เขาก็ทำเขาก็เอาเออเขาก็พูดถึงรายได้ตัวนี้ว่า มีอยู่สัปดาห์หนึ่งที่เขาได้สี่หมื่นห้าต่อสัปดาห์แต่นี่คือก่อนที่จะหักภาษีคือพูดง่ายๆถ้าอยู่ norway ถ้าคุณทำเยอะคุณก็ต้องเสียภาษีเยอะนั่นเองค่ะอ่ะใครอยากมาทำงานที่ norway ยกมือขึ้น